ดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ Sunday Channel อีกเช่นเคยนะครับ นี้มันจะมาเริ่มเล่นเกมในโทรศัพท์กันบ้างนะฮะ หลังจากเราอ่านเกมในคอมไป ก็จะมาตอบคำถามของทุกคนนะครับ ผมได้สร้างเพจ Facebook แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่เพจชื่อว่า Sunday Channel เฉยๆนะฮะ Sunday Fan Club อย่าไปกดถูกใจมันเป็นเพจที่ผมสร้างแล้ว มันแป๊กนะฮะ วันนี้ก็จะมีบอกว่าคือ คอมผมตอนนี้มันเจ๊งนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ ก็จะมาอัดในก่อน แล้วก็ ตอนนี้อัดในคอมไม่ได้นะ แล้วก็ไอ้นี่ คนที่สอนวิธีขอสอนวิธีทำ intro เนี่ย เดี๋ยวผมสอนทำแน่นอน แต่ว่าต้องรอ คอมผม อัดเสร็จก่อนนะ เอ้ยซ้อมเสร็จก่อน แล้วก็ คนที่มีคนขอ cast เกมมาด้วยนี่ก็ ไม่ให้แล้วกันนะครับ ไม่ได้เล่นตัวนะ แต่ว่า พอดีผมมีเพื่อน นะครับ นะครับ ก็ นี่คือทีมของผมนะครับ อย่างเงี้ยมี DKR เนี่ย เป็นผู้รักษาประตู มีพีเซ็กเป็น เซนเตอร์แบ็ก วินดิกเป็นเซนเตอร์แบ็ก แล้วก็ฮุมเมลเป็นเซนเตอร์แบ็ก แล้วก็ แอชลีย์ยองเนี่ยเป็น รู้สึกแกเป็นกองกลาง RM พวก อ๋อ CDM กับโรบเบน CDM แล้วก็กอง มีปีก2ตัวคือเนม่ากับ อะไรวะสนีเดอร์ แล้วก็ CAM ก็คือโรนัลโด แล้วก็กองหน้า2ตัวคือสลาตันกับ เมสซี่นะฮะ โค้ชคือ โชเซ่มูรินโญ่นะฮะ ผมมีคำถามเกี่ยวกับฟีฟ่านะครับสำหรับใครรู้ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ คือ ไอ้เคอร์มิสตาเคอร์มิตาลีเคอร์มิทัลอะไรเนี่ย ผมว่าผม อยากรู้ให้มันเต็มเนี่ย CHM เนี่ย อยากให้ CHM มันเต็มทุกคนเนี่ยทำยังไงอะไรเงี้ยนะ สอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนซื้อโรนลโดด้วยแล้วกัน ซื้อโรนลโดเมสซี่ในตาม แต่งบต้อง ประมาณ 3.5 ล้าน 3.5 ล้าน ถึง 3.5 ล้านถึง 3.5 ล้านถึง 5.5 ล้านนะ ถึงจะซื้อได้เมสซี่กับโรนัลโด ซื้อได้แต่ละตัวนะครับ ถ้า ก็แล้วแต่ว่าคุณจะมีงบพอหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้ใครที่อยากยังไม่เติม FIFA เนี่ยตอนนี้ต้องรีบไปเติมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ใน PC กับ Xbox เนี่ยเติมไม่ได้แล้ว เพราะว่า ทาง FIFA เนี่ยเขาได้ สร้าง ระบบมานะคะคือ plugin Private หรือ Pirate อะไรเนี่ย นั่นแหละครับ มันทำการ กักราคานักเตะก็คือ เวลาเราขายเราก็ต้องขายตามฤดูกาลหรือขายตามที่มันกำหนดนะครับ ตอนนี้ซึ่งทำให้การซื้อ coin แบบปกติที่เราซื้อ coin กันในเฟซยากขึ้นนะฮะ แต่เราก็ยังมีพวกอุปกรณ์นั่นที่ขายได้ แต่ตอนนี้เขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะดักหรือเปล่านะฮะไปดูวิธีซื้อโรนัลโดตามงบที่คุณมีกันนะครับ งบต้องเกิน2 3 ล้าน เอ้ย3 ล้าน 5 3 ล้าน 5นะครับ ไม่งั้นจะทำไม่ได้ ไม่งั้นจะไม่มีนะ ก่อนอื่นก็เลือกตัวที่คุณต้องการนะ ตัวโหดผมเอาเมสซี่ นะครับเมสซี่ เมสซี่นะฮะหรือโรนัลโดก็ทำได้นะ ตามผมเลยโรนัลโดนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทำการ กดเข้าไปที่ Max Buy Now นะฮะ เสร็จแล้ว ก็พิมพ์ไปว่า3พิมพ์ไปว่าสมมติคุณมีงบอยู่4ล้าน5เอาแค่พิมพ์แค่4ล้านก็พอ แค่แล้วก็ค้นหาไป แค่นี้เราจะได้เมสซี่ในราคา3ล้าน7 3ล้าน6 3ล้าน6 2 3ล้าน5 4 9 3ล้าน7 3ล้าน6 4ล้าน หรืออะไรเป๊ะๆอย่างนี้นะ ก็จะถูกกว่าใน ราคาตลาดที่เราไปค้นหากันก็คือ ราคาตลาดเนี่ย ถ้าเราไปค้นหาเนี่ยแบบ ศูนย์ ถ้าเราไปค้นหา บางทีเนี่ยมันมียัน เนี่ย15ล้านเงี้ย ทั้งที่ตัวอื่นมันแค่3ล้าน อย่าง inform เมสซี่เงี้ย15ล้าน อันนี้ไม่แปลกนะ เพราะว่ามันเป็นตัว inform inform คือตัวที่มันโหดกว่าตัวที่เป็นการ์ดทองนะ inform ตัวไหนเนี่ยที่ขายน้อยกว่า10ล้านเนี่ย เอ้ย ถ้า inform เมสซี่กับโรนัลโดถ้าขายน้อยกว่า10ล้านเนี่ย ขายน้อยประมาณ5ล้านเนี่ยผมกราบเลย อ่ะโรนัลโดมาดูโรนัลโด โรนัลโด โรนัลโดโปรตุเกส นะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งให้เลือก แต่ว่าสมมติคุณไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนอะสมมติมันอยู่เซนเตอร์เงี้ย เซนเตอร์ไม่ ก็คือเซนเตอร์ก็คือ กองหน้านะ ST หรือไม่ก็เซนเตอร์ เซนเตอร์คือกองหลังคือ C C แล้ว CM มั้ง CB เออ Center Back กับ ST คือ Center นะฮะ Center ธรรมดา อ่ะ สมมุติคุณรู้แค่ว่ามันอยู่กองหน้าอย่างเงี้ย คุณกด forward forward คืออยู่ข้างหน้า medium คือตรงกลาง defense คือการป้องกันก็คือกองหลัง GK ก็รู้กันอยู่แล้วก็ง่ายๆ ย่อมาจาก goalkeeper หรือไม่ก็ผู้รักษาประตูฮะโรนัลโดอยู่ forward นะก็ flower นะ flower เนี่ยมันจะเป็นดอกไม้อ่ะ เห็นไหมอ่ะ ถ้าเราไม่ปรับราคาเนี่ยมันก็จะเป็น15 ล้านโรนัลโดเนี่ย15 ล้าน อ่ะ อ่ะ ลองดูสมมุติเราปรับอยู่แค่4 ล้าน อ่ะขอดู เมื่อกี้นี้15 ล้าน ตอนนี้4 ล้านมีไหม มีเห็นไหมครับ มันจะเป็นการขายที่ถูก มันจะเป็นการลดราคาที่ถูกลงมานะ ก็คือ max buy นี่ก็คือ ราคาของมันเนี่ยไม่เกิน4 ล้าน อ่ะ แต่ความจริงแล้วเนี่ย ราคาที่สูงที่สุดของเมสซี่กับโรนัลโดก็คือ30 ล้านนะไม่แน่ใจ30 ล้านเปล่าอ่ะอ่ะก็นะครับ เดี๋ยวก็จะมาเล่นแมตช์ให้ดูแมตช์หนึ่งอยากมาเปิดแพ็คไก่ๆสักแพ็คฉลองอันนี้เดี๋ยวผมไปค่อยเติมไปเติมซื้อ35,000เปิดแม่งเลย ผมมี30,000ผมเพิ่งเติมซื้อไปโรนลโดกับเมสซี่ผมก็หาได้จากการทำแบบเมื่อกี้นะฮะ เปิดแพ็คนี้แล้วแต่ดวงเลย ไม่ต้องดูผมก็ขายทิ้งหมดแล้วไปดูทีมของผมกันก่อน ทีมของผมก็ประมาณนี้นะสลาตันสองสลาไล่จาก goalkeeper แล้วกัน GK goalkeeper หรือโกหรือผู้รักษาประตูของทุกคนที่ทุกคนรู้จักกันก็คือ DKR แบ็คขวานะครับ เอ้ยเซนเตอร์อันเนี้ยแผนเนี้ยของผมเนี่ย แผน352เนี่ย คือแบ็คจะมีแต่เซนเตอร์เซนเตอร์ทางนั้นฮะ จะไม่มี RB อะไรอย่างนี้เลย แต่ว่าเอาตัว RB มาเล่นก็ไม่เป็นไร อ่ะนะครับเซนเตอร์เซนเตอร์ของผมกองหลังเซนเตอร์กองหลังเซนเตอร์แบ็กของผมกองหลัง ทั้งหมดเนี่ย มีอยู่3ตัวก็คือพีเซ็กวิดิกเนวญาวิดิก แล้วก็ฮูเมล CDM มีอยู่2ตัวก็คือล็อบเบนและแอชลียองนะฮะ LM กับ RM ก็คือปีกซ้ายปีกขวา มีสองตัวก็คือเนม่ากับเซนิจี้เซเนเจอร์เดอร์อะไรประมาณไม่รู้ CAM ก็มีอยู่ตัวเดียวก็คือโรนลโดนะและกองหน้าสองตัวคือซลาตัน อิบราฮิโมวิชและเลียเนเอลเมสซี่นะฮะ manager ก็คือกัปตันหรือว่าโค้ชนะครับ ก็คือโชเซ่มูรินโญ่นะฮะ อ่ะผมก็ขอถามมาเลยสำหรับผู้รู้หน่อยนะ คือตอนเนี้ยผมงงกับ I C H E M I S T R Y เนี่ย คือผมอยากให้มันเต็มร้อยแบบเพื่อนผมนะ เพราะว่ามันทำได้ไงไม่รู้เนี่ย ให้มันเต็มร้อยเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำได้ไง เดี๋ยวผมขอเพิ่มไอ้นี่ก่อน contain ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำได้ไงเต็มร้อย แต่ที่รู้ ผมอยากให้ทุกคนมาบอกหน่อย เพราะว่าผมไม่ได้เมฟขิง อะไรขนาดนั้นนะ พวกใส่การ์ดผมก็ไม่ค่อยเมฟหรอก เน็ต เน็ต 81 พีเซ็กใส่แม่ง 89ใส่ไม่ให้หมดอ่ะ เออ เอาให้เต็ม99ให้หมดเลย ขอใช้เวลานิดนึง ผมมีการนะ ICHM มาเลยอะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้ไงเหมือนกัน โรนัลโด เมสซี่ กาลาตัน 9 9 9 9 9 เดเกีย โอเค เรียบร้อย โกหนึ่งของทางฟีฟ่า15ในโทรศัพท์ก็คือเดเกียกับ เทียวทีโบกูตัวแล้วก็นี่เอ้ยนอยเออร์นะครับบุฟฟอนอย่าไปซื้อแนะนำ เอามาเล่นให้ดูกันแมตช์หนึ่ง มานี่ก่อนแมตช์หนึ่ง สมมุติคุณเนี่ย ซื้อเมสซี่มาเนี่ย ซื้อเมสซี่หรือโดหรือสลาตันมาเงี้ย นั่นแหละ สมมุติโดนใบแดงเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยวิธีแก้โดนใบแดงเนี่ย ให้ลากพี่โดเนี่ย มาอยู่ ตรงนี้ หรือเอาตรงนี้เข้าไปอยู่ตรงนี้ แล้วก็โดก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้อยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ อยู่ข้างล่างเท่านั้นนะครับ ห้ามไปอยู่ข้างบนนะฮะ เพราะถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะทำการเล่นไม่ได้นะฮะ ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยจะทำการปลดใบแดงได้ โอเค นะครับ แล้วก็ไอ shop ที่ผม สอนไปเมื่อกี้เนี่ย ไอที่ต้อง ใส่ max buy now ระวังนะครับ สมมุติมีตัว สมมุติแบบว่า มีตัวถูกกว่าแบบว่าสมมติมีแบบว่าสลาตันเนี้ย ไม่รู้กัน เทฟาเวอร์ไว้ก่อน ซาตันอยู่ลีกหนึ่ง อย่างนี้ โอเค สลาตัน สมมุติเนี่ยสลาตันเนี่ยดูก่อนว่ามันเท่าไหร่ สลาตันเนี่ย start buy เนี่ยเมื่อกี้นี้มันแค่แสนเดียวก็ประมาณ150,000ใช่ไหมครับ อ่ะแสนเดียวเงี้ย แล้วสมมุติเนี่ย เราไปใส่3 ล้านเข้าไป บางทีมันจะไม่เจอราคาที่ถูกกว่านี้ บางทีมันจะเจอ500,000 ล้านหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ บางทีมันจะเจอราคาที่เยอะกว่านะฮะ แต่สำหรับก็ต้องดูด้วยว่าตัวนักเตะตัวเนี้ย ขายถูกที่สุดในเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นโรนัลโดกับเมสซี่ฟันธงได้เลยว่าต้องทำตามผมแน่นอน เพราะว่าแต่ถ้าเป็นตัวพวกซลาตันอะไรเงี้ย อินเนสตาอะไรเงี้ย ก็อย่าทำละกัน เพราะว่าต้องไปดูราคานักเตะด้วยว่ามันถูกเท่าไหร่ อ่ะ มาเล่นกันเลย อีกแมตช์หนึ่งชนะแมตช์นี้ แชมป์แล้วมั้ง ผมเอา semi-pro แล้วกันเนาะ ผม ไม่ได้ โหดแบบพวกคุณทั้งหลายเรา นี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ อ่ะนี่คอมผมเจ๊บวย เนี่ยมาเล่น อ่ะเดี๋ยวโทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยว ผมจะมาสอนแฮกพวกเกม หรือไม่ก็รีวิวเกม นะครับ แฮกเกมนี่แน่นอนเล่นกับใครเนี่ย อุ้ยเหี้ยโอ้โห ไปเลยมึงทำเพื่อนกูเออมึงรู้ซะบ้างว่ายองเป็นใครเลยเฮ้ย ยองเป็นเด็กผีเลยเฮ้ย อันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอ้ยแชมเปี้ยนลีกเอ้ยแชมเปี้ยนลีกมาไงวะเนี่ย โรนลโดโอ้โหโกมาปัด แชมเปี้ยนลีกตอนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ ทีมพรีเมียร์ลีกดังๆอย่าง เชลซี แมนซิตี้แมนยู แล้วก็อะไรอะ อะไรวะ อะไรที่เจอหลานอยู่ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลอะไรเงี้ย ตอนนี้ตกรอบยูฟ่าหมดแล้ว เชลซีเพิ่งตกไปแข่งกับ PSG หรือปารีสเซง ปารีสเซงเมงเซงอ่ะ ผมเกลียดไอ้หลุยมากเลย ลูกที่มันยิงตีเสมอให้เชลซี เอ้ย ให้ปารีสอ่ะ มันบอกว่า นะครับ มันบอกว่ามันจะไม่ดีใจ ถ้ามันยิงเข้าแต่ว่าพอมันยิงเข้าปุ๊บมันก็ดีใจแล้วมันก็เกินแล้ว ก็แฟนเชลซีทุกคนตอนนี้ก็คือโกรธมันนะฮะ มันเลยมาโพสต์ขอโทษนะฮะ ก็คงไม่มี มันใส่เสื้อเชลซีมาใส่เสื้อสีฟ้าสิงห์บลูมากี่ปีแล้วครับ เป็นสิบสิบปี 4-5 ปี แล้วมันก็มาดีใจอย่างนั้นนะคือแบบว่า คือแฟนเชลซีทุกคนอะโคตรโกรธอะโคตรเกลียดเลยอะ ตอนนั้นผมดูอะผมเอาเท้าเหยียบหน้าเลยอะตอนนี้มันดีใจอะ คือมันแบบว่ามันไม่ไหวอะ คือ ปารีสอะก็คือถือว่ามีกองหน้าดีๆอย่างสลาตันนะ คือตอนนี้สลาตันก็อยากมาอยู่กับโชเซ่มูรินโญ่เพราะว่า เขาเปิดปากทาง ช่องสกายอะไรเนี่ยแหละของอังกฤษเขาบอกว่าเขาอยากอยู่กับโชเซ่มูรินโญ่ครั้งเพราะว่าเขาเคย ได้อยู่กับโชเซ่มูรินโญ่นะ เขาเคยได้ อยู่ตอนนั้นโชเซ่มูรินโญ่คุมทีมอะไรสักอย่างนี่แหละ หลังจากเขาออกมาโชเซ่มูรินโญ่ก็ทำให้ ทีมนั้นดัง เป็นแชมป์3สมัยอะไรสักอย่างนี่แหละ เขาก็เลยเสียใจที่เขาไม่ได้อยู่ร่วมดีใจกับเพื่อนๆเขาเขาก็เลยอยากกลับมาอยู่กับโชเซ่มูรินโญ่อีกครั้ง อ่ะ แต่ก็ไม่รู้ยังไงต่อนะ ก็ผมก็ไม่แน่ใจแต่ที่รู้ผมเกลียดเดวิดลุยมากเลย ตอนนี้มันเป็น inform อยู่อะผมเปิดได้ผมขายทิ้งเลย inform ตัวไหนผมก็เก็บหมดแต่ไอเดวิดลุยผมขายทิ้ง นะฮะก็ขอโทษแฟนๆปารีสด้วยนะฮะ ที่ตอนนี้ดูอยู่นะ แมตช์นั้นก็เสมอกันไป 2-2 แต่ว่าใน แมตช์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยถ้าทีมเยือน ทีมที่มาเยือนเราเนี่ย ถ้าเราแข่งเสมอนี่เราก็จะแพ้ไปเป็นผู้แพ้ ก็ตามกฎนะครับ เราก็ต้องยอมรับแพ้แต่ว่าก็ยัง โกรธ การดีใจของเดวิดลุยนะแต่ก็เขาก็มาขอโทษแล้วนะฮะ ก็ผมก็ยังไม่ให้อภัยหรอกแต่คนทั้งโลกก็อาจจะให้อภัยกัน บ้างเป็นส่วน110 ใน 100นะ100 ใน 10หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้พูดยังไงวะ แมตช์นี้แมตช์สุดท้ายด้วย ตุนเวลา2ลูกไม่เป็นไรหรอก มาโรนโดครับโรนโดโอ้โหโรนโดโดน สำหรับใครที่ตอนนี้อยากด่าคลิปผมหรืออะไรอย่างนี้ ก็เชิญ ไปดูคลิปอื่นนะไม่ต้องดูออกไปเลย นะครับ แต่ใครที่มาติชมแบบว่าอันนี้ต้องปรับตรงนี้หน่อยนะอะไรอย่างนี้ผมยอมรับคำติชมแล้วจะช่วยปรับให้นะครับเพราะว่าผม ยังเป็น caster มือใหม่อยู่นะฮะ ไม่ได้เป็นแบบพี่ออยอะไรอย่างนี้บ้าง ก็แต่ก่อนก็ฝันอยากจะเป็นแบบเขานะเพราะว่า แรงบันดาลใจของผมเลยก็คือพี่เอ็มนะ อ่ะ ผมก็ ทำการมาตอนแรกก็คิดกับเพื่อนเล่นๆว่า cast เกมเหรอเอาคลิปลง YouTube อะนะ ตอนแรกก็ทำคลิปเล่นๆนะครับแบบว่า ลงแบบกากๆตัวโปรแกรมอาจจะกากๆอยู่เลย นะฮะ ก็เลยแบบว่าเอาเล่นลงเล่นๆแล้วแบบว่าบอกเพื่อนแล้วบอกว่า เนี่ยกูเอาคลิปลง YouTube แล้วนะแล้วมันบอกว่าเออดีเดี๋ยวกูไปดูไม่ต้องดูหรอกกูไก่อะไรเงี้ย ก็เออเดี๋ยวกูไปดูนะไม่เป็นไรหรอก เออ แล้วมันก็บอกเออมึงทำต่อไปเถอะกูว่าดีแล้วนะก็เลยทำต่อไปเลย นะฮะตอนนี้ ก็เป็น caster ที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักนะ แต่ก็มีคนดูแล้วตอนนี้ยอดวิวก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่านะฮะ ไว้ครบหมื่นแจกบัตรทู53ใบนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปประกัน53ใบเลยนะฮะ ครบหมื่นแล้วผมก็ทำการเลือก เดี๋ยวผมแจกในคลิปเลยแล้วกันใครเร็ว ใครเร็วก็ได้ใครช้าก็ไม่ได้ แต่คลิปเนี้ย ผมขอแช่งไอ้เพื่อนที่มันแบบว่ากดไลค์และ subscribe ผมนะเพื่อนที่มันอยู่โรงเรียนเดียวกับผมนะ ถ้ามันเอาบัตรทูไปผมจะฆ่ามัน ผมให้แฟนคลับไม่ใช่มันนะ ผมขอให้มันหำหดหำเล็กไม่มีอันเป็นไปไม่ ให้สืบพันธุ์ต่อได้เลย เดี๋ยวผมก็จะไปพูดกันในคลิปนั้นเหมือนกัน ตัวแรกสแกนโอเค โอเค จบละ18โอเค ไม่แชร์หรอก สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย